สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นมนต์พระกาฬของหลวงปู่หลินจันทสาโรสำนักสงฆ์บ่อศิลาหงทอง อำเภอ ดงเย็นจังหวัดมุกดาหารนะครับผมที่คณะศิษย์สร้างถวายในปีพ.ศ. 2561 ครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นมนต์พระกาฬของหลวงปู่หลินจันทสาโรกันนะครับผม เนื้อหาที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้จะเป็นเนื้อพิเศษนะครับผมก็คือเนื้อ ปีกเครื่องบินนะครับผมลักษณะจะคล้ายๆกับอลูมิเนียมนะครับผมเป็นโลหะสีขาวมีน้ำหนักเบานะครับผมรูปลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้ก็ จัดวางองค์ประกอบศิลป์ได้อย่างสวยงามนะครับผมเป็นเหรียญรูปทรงไข่นะครับผมเหรียญที่นำมาให้ชมนี้จะเป็นเหรียญพิเศษนะครับผมไม่ตัดปีก ขนาดของเหรียญนะครับผมถ้าตัดปีกแล้วนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ความกว้าง 2.4 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงนี่จะอยู่ที่ 3.5 เซนนะครับผมถ้ารวมหูเหรียญด้วยก็จะ 4 เซนติเมตรนะครับผมตรงกลางประดิษฐาน รูปของหลวงปู่หลินในลักษณะอิริยาบถนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับ นี่ฮะตัวหนังสือเขียนหลวงปู่หลินนะครับผมแล้วก็ลักษณะเหรียญทรงไข่แล้วก็ มียันมนต์พระกาฬนะครับผมตัวนี้เป็นที่มาของ ชื่อรุ่นนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่น รูปลักษณะเหรียญ ที่เรียกว่ามนต์พระกาฬนี้จะนำไปใช้ใน วัตถุมงคลของหลายๆหลวงพ่อในปัจจุบันนะครับผมเรียกว่าเป็นรูปแบบนิยมสมัยนิยมกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่ารูปลักษณ์ก็จะปรับเปลี่ยนกันไปตาม สำนักต่างๆนะครับผมที่ประดิษฐานพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นๆนะครับผม นี่ฮะบริเวณสังฆาตินะครับผมจะมีการ ตอกโค้ดนะครับผมเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ยันเดาะหรือยันเคาะนะครับผมบริเวณสังฆาตินะครับ แล้วก็มี serial number นะครับผม เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่อยู่ใน ระดับเหรียญ หมายเลข 792 จากปริมาณการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ 1,000 เหรียญนะครับ เฉพาะเหรียญเนื้อ ปีกเครื่องบินนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหลังครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นรูปของพญาหนุมานนะครับผม8กรนะครับผมลักษณะเป็นรูปของหนุมานเหินหาวนะครับผมเชิญธงนะครับผมแล้วก็ เรียกได้ว่าอาวุธครบมือนะครับผมแสดงกำลังฤทธิ์เต็มที่เลยนะครับผมนี่ฮะ หาวเป็นดาวเป็นเดือนด้วยนะครับผมด้านบนเขียนตัวหนังสือสำนักสงฆ์ บ่อศิลาหงทองนะครับผม ศักราชที่สร้างปีพ.ศ. 2561 ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับผมสมัยเมื่อก่อนนี้จะเป็นอำเภอดงเย็นนะครับผมภายหลังแล้วก็มาอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ พื้นเหรียญลักษณะ เรียบเป็นระนาบนะครับผมถ้าลงกล้องส่องขยายเพื่อนๆพี่ๆก็จะเห็นแบบที่ผมเห็นเนี่ยฮะจะเห็นเป็นเส้นสายฝนเต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่ฮะรวมถึงด้านหน้าด้วยนะครับพื้นเหรียญเรียบนะครับผม ลงกล้องส่องขยายแล้วก็จะเห็นว่ามีเส้นสายฝนเกิดขึ้นที่ พื้นบล็อกนะครับผมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ใน เวลาที่ เหรียญมีประสบการณ์หรือเหรียญเป็นที่นิยมอย่างถึงที่สุดนะครับผมพอมีของปลอมเส้นสายรายละเอียดพวกนี้ก็จะนำไปเปรียบเทียบนะครับสำหรับผู้ที่จะ นำ เหรียญแท้นะครับผม ว่ามีรายละเอียด อย่างนี้นะครับ หลวงปู่หลินนี่ก็ท่าน มาบวชตอนที่อายุเยอะแล้วนะครับผมท่านเข้า บรรพชาอุปสมบทนี่ก็อายุ 40 ปีนะครับผมปัจจุบันนี้ก็หลวงปู่มีอายุได้ น่าจะ80 กว่าปีแล้วนะครับ นี่ฮะ วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ก็เรียกได้ว่า มีคนนำไปลองของเป็นจำนวนมากนะครับผมขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของมหาอุดหยุดกระสุนนะครับผมคงกระพันชาตรีนะครับตามแบบฉบับของครูบาอาจารย์ รุ่นเก่านะครับผมหลวงปู่หลินนี่ท่านยังมีวิชาความรู้ในเกี่ยวกับวิชาสมุนไพรนะครับ สามารถที่จะ รักษานะครับผมช่วยเพื่อนมนุษย์ช่วย ชาวบ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการต่อกระดูกแข้งขาหักแขนหัก ท่านก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับผมวิชาของท่านก็ นอกเหนือจาก วิชาทางไสยเวทแล้วก็วิชาทาง ด้านสมุนไพรการรักษาก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับผมทำให้มีผู้เคารพ ศรัทธาหลวงปู่ในทุกทิศทุกทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในและก็ ต่างประเทศด้วยนะครับผมวัตถุมงคลของท่านแต่ละรุ่นนะครับผมประชาชนโดยทั่วไปก็สามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับผมเพราะว่าจัดอยู่ในประเภท พระใหม่นะครับผมแต่เป็นพระที่มีประสบการณ์ทำให้คนนิยมมากนะครับผมแต่ว่า ทุกวันนี้ก็วัตถุมงคลถ้าไม่ใช่เหรียญเนื้อสำคัญอะไรนะครับผมเป็นเหรียญเนื้อโลหะแบบธรรมดานี่ก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็นำมาเผยแพร่ เกียรติคุณบุรพาจารย์อีกเกจิอาจารย์หนึ่งนะครับผมที่มีความน่าสนใจใน ยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ